ใครมีปัญหาเส้นเส้นขึ้นเหนือคิ้วที่เกิดจากเลิกคิ้วบ่อยๆไหมคะ วันนี้ลูกปัดมีทริคการนวดมาฝากค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะใช้น้ำมันหรือว่าครีมที่คุณใช้อยู่ได้เลยนะคะ คุณจะใช้ปริมาณ 1-2 หยดได้เลยนะคะ warm ครีมก่อนค่ะ warm oil อันนี้เราใช้ oil นะคะ ท่าแรกนะคะ เราจะใช้มือข้างหนึ่งทำเป็นตัว hook และอีกอันหนึ่งใช้ thumb จับที่บริเวณศีรษะค่ะ ก้มคอเล็กน้อยนะคะ จะได้ไม่เกร็งคอ และเมื่อคุณนวดยกขึ้นก็ค่อยๆ เงยคอขึ้นนะคะ ทำ3ครั้งนะคะ ท่าถัดไปจะเป็นการที่ <coughs> คุณจะใช้มือข้างหนึ่งนะคะสองข้างนะคะ มือข้างหนึ่งจับที่บริเวณไรผมค่ะ และอีกข้างหนึ่งจะค่อยๆ นวดวนขึ้นมานะคะ และนี่ก็เป็นการลดริ้วรอยนะคะ ที่อยู่เหนือคิ้วของคุณนะคะ ลองไปทำรับรองว่าทำต่อเนื่องเช้าเย็น 2 อาทิตย์เห็นผลค่ะ